สวัสดีครับเมฆนะครับมิตซูเหนือเมฆนะครับก่อนจะเริ่มคลิปกันไปนี้เลยลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรเราจะมาพูดถึงเรื่องเรียกว่าตอนช่วงนี้มันเป็นกระแสเนอะของกระแสของรถต่างๆไม่ว่าจะรถ น้ำมันรถไฮบริดรถไฟฟ้าต่างๆช่วงนี้เราเห็นว่ารถไฟฟ้ามาค่อนข้างเยอะเนอะสำหรับตัวเมืองไทยนี้เองก็หลายๆท่านอาจจะมีความกังวลอยู่บ้างว่าเฮ้ยซื้อรถไฟฟ้ามาเวลาไปต่างจังหวัดเดินทางเนี่ยยิ่งช่วงจะใกล้เดี๋ยวจะ ถึงตัวของช่วงสงกรานต์แล้วนะเราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยการที่เราเดินทางโดยรถไฟฟ้าเนี่ยมันต้องลำบากแน่ๆเลยเพราะว่าไหนจะเรื่องของการที่ชาร์จต่างๆหรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้ เรียกว่า เรียกว่าตอนนี้เมืองไทยมันยังไม่พร้อมสำหรับนะที่เราจะไปรถไฟฟ้าล้วนๆกันอย่างนั้นนะก่อน วันนี้แม่ก็เลยมาให้ดู คันหนึ่งนะนะครับคันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้ Athlete อันนี้คือ Triton Athlete นะครับเรามาดูกันคือรถอะไรมาดูกันคันนี้นะครับเรียกว่าตัวนี้เป็น Xpander Hybrid นะครับตัวนี้ข้อดีเลยนะครับ คืออะไรข้อแตกต่างจาก รถไฟฟ้าและรถน้ำมันตัวนี้เป็นตัวกึ่งกลางมีทั้งน้ำมันไฟฟ้า หลายท่านบอกว่าเอ้าแล้วมันดียังไงล่ะเราต้องมีการเรื่องของดุ้งดูแลสองระบบหรือเปล่าบอกเลยว่าสำหรับรถไฮบริดนะครับดูแลเหมือนรถน้ำมันและประหยัดเหมือนรถไฟฟ้าอ่ามันยังไงนะกับข้อดีของตัวนี้เลยนะครับเขาใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตรอ่าแต่ว่าทำไมดู ซี ซี เพิ่มขึ้นแต่มันจะประหยัดเพิ่มขึ้นได้อย่างไรนะครับตัวนี้ หนึ่งจุดหก ลิตรของเขานะครับหลักๆเลยเขาเอามาใช้แค่เพื่อปั่นไฟนะครับพื้นฐานรถของตัวนี้เองเหมือนรถไฟฟ้าเลยขับเคลื่อนหลักๆด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าเป็นหลัก แล้วหลายคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วตัวนี้วิ่งได้ไกลขนาดไหนนะครับสำหรับรถไฮบริดนะครับ จะวิ่งด้วยไฟฟ้าถ้าสมมติเรา ชาร์จเต็มนะครับชาร์จเต็มด้วยระบบของมันเองนะครับจะวิ่งได้ประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรนะครับแล้วก็เครื่องยนต์จะสตาร์ทขึ้นมาเพื่อปั่นไฟให้นะครับผมแต่ข้อดีของนี้ตัวนี้จะดีกว่าคู่แข่งอื่นๆอย่างไรนะครับตัวนี้เองนะครับสามารถเรียกว่า ตัวรถเองจะมีโหมดสำหรับชาร์จแบตไฮบริดให้เรียกว่าเกือบถึงเต็มในระดับของเขาและสามารถ จอดเปิดแอร์ค้างไว้ได้ถึงสามสิบนาทีเลยทีเดียวและหลายๆท่านเองก็จะอาจจะบอกว่าอ้าวถ้าเป็นรถไฮบริดอย่างนี้มันต้องมีแบตเตอรี่ที่แพงแน่เลยใช่ไหมบอกเลยว่า ข้อดีของรถไฮบริดคืออะไรแบตเตอรี่เขาลูกไม่ใหญ่นะครับสำหรับตัวนี้หลายๆท่านอาจจะมองเคยเห็นว่าตามข่าวต่างๆแล้วกันนกกระแสโซเชียลอะไรต่างๆว่าโอ้เห็นรถไฟฟ้าล้วนเกิดอุบัติเหตุทีโหค่าซ่อมโดนแบตเตอรี่ทีนี้เรียกว่าแทบต้อง คืนทุนรถเลยทีเดียวนะสำหรับตัวไฮบริดตัวนี้นะครับเป็นแบตลูกเล็กไซส์กระทัดรัดนะครับอยู่ในรถด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ข้อดีอยู่ในรถก็คือเขาเอาแบตไว้ใต้เบาะทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนั่นเองทำให้ข้อดีคืออะไรเมื่อเราวิ่งลุยน้ำนะครับเราไม่จำเป็นต้องกังวลว่าถ้าน้ำยังไม่เข้ารถยังไงมันไม่โดนแบตแน่ๆเลยนี่แหละคือเป็นข้อดีของเจ้าตัวนี้ด้วยครับแล้วก็ ในกรณีที่ต้องเปลี่ยนแบตนะครับ ตัวนี้รับประกันแบตสิบ ปี หลังจาก สิบ ปีหลาย ๆ ท่านอาจจะกังวลว่าเฮ้ยเปลี่ยนแบตจะแพงหรือเปล่าบอกเลยว่าตัวนี้ลูกณปัจจุบันนะครับ ราคาไม่ถึงแสนนะ ไม่ใช่แบบว่าเหมือนรถไฟฟ้าที่โอ้โหแบตคันนึงนี่เรียกว่าแทบจะเข้าราคารถเลยกันดูถึงตัวด้านเครื่องยนต์ที่เปลี่ยนใหม่กันบ้างนะครับสำหรับหลายท่านอาจจะเป็น
มาเรามาดู
เอฟ ซี สำหรับ Xpander อยู่แล้วว่าตัวน้ำมันกับตัวไฟฟ้าแตกต่างอย่างไรทางด้านเครื่องยนต์มามาดูกันทางด้านในก่อนเลยครับ หน้าตาที่แปลกไปเลยนะครับ ด้านขวานี่จะเห็นติดกล่องเงินเงินนี่คืออะไรนี่คือเป็นตัวของเรียกว่าตัวอินเวอร์เตอร์ของตัวระบบไฟฟ้าเนาะการจ่ายระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับ พวกไฟที่จ่ายให้ตัวระบบเกียร์ไฟฟ้ามอเตอร์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ อยู่จากตัวเจ้าตัวระบบนี้นะครับ ส่วนด้านข้างนี่จะเห็นตัวมอกอกันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเครื่องยนต์อยู่ด้านใต้ลงไปนี้ก็เป็นเครื่องขนาด หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก ลิตรโอ้ยลิ้นพันกันไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็อย่างอื่นที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งคือ เอ้าแบตเตอรี่อ่าถ้าแบบ เอฟ ซี ที่เป็น Xpander อยู่ตรงนี้ เอ้าแบตเตอรี่หายไปไหน แบตเตอรี่ไปอยู่ด้านล่างรถมาเดี๋ยวเราตัดไปดูว่าแบตเตอรี่อยู่ไหนกันมาเรามาดูกันว่าแบตเตอรี่นะครับ สิบสอง โวลต์อยู่ตรงไหนนะมาดูเปิดดูท้ายรถอยู่นี่ นี่แบตเตอรี่ท้ายรถหลายท่านอาจจะสังเกตอุ้ยทำไมเหลือลูกแค่นี้ลูกไปถึงคืบ ของเดิมนี่ยาวเกือบสองคืบนี่อยู่แค่คืบเดียวนี่เห็นไหมเรียกว่าข้อดีของตัวนี้อย่างหนึ่งคือ เนื่องจากพอมันมีเรื่องของตัวไฮบริดเข้ามาแล้วครับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์เองเลยไม่จำเป็นที่ต้องต้องใช้ลูกใหญ่สำหรับในระบบ auto start stop ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ก็เลยเป็นข้อดีของการประหยัดในการเปลี่ยนแบตนะครับลูกหนึ่งเรียกว่าถูกตังค์ออกไปเยอะแน่ๆสำหรับ แปดสิบสอง โวลต์สำหรับรถไฮบริดอ่ะเดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างอย่างอื่นต่อ เรามาดูกันด้านภายในบ้างว่าสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมนะครับสำหรับ Xpander Cross คืออะไรอย่างหนึ่งแรกเลยสังเกตได้พวงมาลัยออกแบบใหม่สำหรับเป็นแบบเรียกว่าเป็นสามก้านทรงสปอร์ตเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ปุ่มต่างๆออกแบบใหม่ ท่านที่เคยเป็นเรียกว่าเป็น เอฟ ซี ของ Xpander Cross ตัวเก่าเราก็จะเห็นว่าของเดิมเองนั้นนะถ้าเป็นแบบพวงมาลัยแบบของตัวเจ้า Pajero นะครับตัวรุ่นเป็นปีของ สองพันยี่สิบสาม นะครับก็จะเป็นแบบมีแตกต่างกันแต่ส่วนตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ตและหน้าจอนะครับหน้าจอก็ออกแบบใหม่เช่นกันนะครับสำหรับรถไฮบริดสังเกตได้จะมีเรื่องของการหมุนเวียนพลังงานนี่สามารถมีหลาย ๆ อย่างให้เราดูค่อนข้างเยอะเลยนะว่ามีการแจ้งเตือนต่างๆ การปรับโหมดหน้าจออะไรพวกนี้นะครับเรียกว่ามีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็แสดงถึงระดับตัวแบตเตอรี่นะพอแบตเตอรี่น้อยใช่ไหมจะสังเกตได้จะเห็นรูปว่าเครื่องยนต์สตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมา เพื่อปั่นไฟเข้าสู่ตัวเจ้าตัวแบตเตอรี่นี้เองนะครับผมส่วนด้านข้างก็เหมือนรถปกติเลยครับ มีเรื่องของมาตรวัดความร้อนนะครับ ระดับน้ำมันด้านข้างนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นโหมดอะไรที่เขียนว่า normal เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้ทั้งหมด เจ็ด โหมดนะครับ wet นะครับอ่ามีโหมด gravel โหมด tarmac นะครับโหมด mud ต่างๆ เรียกว่าตั้งแต่ normal ยันถึงข้างล่างเนี่ยเรียกว่ามีโหมดในการปรับการใช้งานสำหรับคนสำหรับเมืองไทยเลยโดยเฉพาะเลยสำหรับตัวนี้นะครับ และส่วนด้านบนจะมีโหมด อี วี และโหมดชาร์จนะครับ โหมดชาร์จคืออะไรนะครับ อย่างแรกคือโหมดชาร์จเรียกว่าจะเป็นตัวของ การที่สตาร์ทรถขึ้นมาเพื่อให้เครื่องยนต์นะครับ ปั่นไฟนะครับ เก็บเข้าในตัวแบตเตอรี่ให้เรียกว่าจนถึงเกือบระดับเต็มนะครับ เพื่อเรานำไปใช้งานในเรื่องของโหมด อี วี นั่นเองนะครับ เพื่อให้โหมด อี วี สามารถใช้งานได้นาน หรือว่าท่านใดที่ต้องการเรียกว่าอาจจะไปรับส่งลูกนะครับ โรงเรียนไปจอดถึงหน้าโรงเรียนปุ๊บไม่ต้องการให้แบบมีมลพิษต่างๆ เราก็ใช้โหมดเรียกว่าโหมดชาร์จไว้ก่อนจนใกล้ถึงโรงเรียนปุ๊บเดี๋ยวพอแบตเตอรี่เต็มปุ๊บมันก็จะดับเครื่องยนต์แล้วสามารถอยู่ในรถโดยเปิดแอร์ได้อยู่ประมาณ สามสิบ นาที แต่ทางนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าอากาศภายนอกด้วยนะว่าร้อนมากร้อนน้อยขนาดไหนอาจจะมีบวกลบต่างกันบ้างนิดหน่อยนะครับผม แต่เรียกว่าตัวนี้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ แล้วก็สะดวกสบายต่อเรานะครับเกียร์แบบใหม่สำหรับเจ้าตัวเกียร์ไฟฟ้านะครับ เรียกว่ามีการขึ้น ไฟไว้บอกเลยเนี่ยอยู่ในรถเลยนะครับทางนี้อาจจะเห็นนะว่าสมมติสมมติผมเข้าเข้าเกียร์ดึงมาปุ๊บอ่าขึ้นหมดนะใส่เกียร์ D นะครับ เพราะว่าใส่เกียร์ N ก็ขับง่ายๆนะครับ ก็คือผลักอย่างนี้ค้างๆอ่าแต่ถ้าสมมติบางทีอาจจะกลัวว่าเอ้ยเผลอไปโดนหรือเปล่าอันนี้สังเกตได้ครับ ถ้าเราไม่ได้กดค้างไว้นะครับ จะไม่เข้า N ให้นะครับ ส่วนการถอยหลัง ถึงเราจะค้างไว้ยังไงมันก็ไม่เข้า R เราต้องบีบข้างๆหัวเกียร์เหมือนรถ รถทั่วไปเนี่ยครับแล้วก็ใส่ R ดันขึ้นไปมันจะขึ้นเกียร์ R ให้นะครับ ส่วนการจอดรถก็ง่ายๆ กดตัว P ปุ๊บ อ่า พอเข้าตัว P ปุ๊บมันก็จะปลดล็อกรถให้นะครับแค่นั้นเองสบายมาก แต่หลาย ๆ ท่านจะถามเรื่องของตัวเจ้าตัวโหมด B โหมด B ไว้ทำอะไรก็ เรียกว่าเหมือน เกียร์ L นะครับของรถทั่วๆไปแล้วกันเนาะโหมด B จะเป็นโหมดที่เรียกว่าปรับการ คืนค่าพลังงานไฟฟ้าเข้าสู่ตัวแบตเตอรี่ให้เป็นให้แบบค่อนข้างเยอะเพื่ออย่างหนึ่งเพื่อหน่วงให้รถในเวลาเราใช้ เช่นเอาไปปรับปรับกับการใช้งานเช่นเราเวลาลงเขาอะไรต่างๆนะครับ พอเราใช้ปุ๊บเราก็เรียกว่าเราลดการใช้เบรกไปค่อนข้างเยอะเลยก็เป็นข้อดีของเจ้าตัวไฮบริดด้วยนะครับผม ระบบความอ่าเรียกว่าอำนวยความสะดวกของตัวรถเอง ก็ยังมีความคงมาให้เหมือนเดิม เช่นอย่างแรกนะครับ ก็ระบบแอร์ระบบดิจิตอลนะครับ ที่สามารถใช้งานปรับอุณหภูมิต่างๆ ได้จากด้านหน้านี้ขึ้นมามีแมคคูเหมือนเดิมสำหรับ เหมือนเรียกว่าเหมือนตัวเดิมที่ใช้มาสำหรับคนที่เพิ่งเปลี่ยนจากรุ่นเดิมมาใช้รุ่นนี้ก็จะเหมือนเดิม เรียกว่าใช้งานง่ายเหมือนเดิมนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับ ก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของตัว Drive Mode ที่ผมพูดไปแล้วนะครับ ที่ ว่าทำยังไงยังไง ก็แค่กดขึ้นกดลงสามารถปรับปรุงตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ส่วนถัดมาเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ออโต้เบรกโฮนะครับออโต้โฮตัวนี้ก็เรียกว่าตอบสนองการใช้งานของชีวิตคนกรุงได้ค่อนข้างดี แล้วก็ตอบสนองด้วยระบบไฮบริดขึ้นมา เรียกว่าคันนี้ทำให้ ประหยัดน้ำมันขึ้นมากกว่า อ่า Xpander ตัวที่เป็นระบบน้ำมันล้วนๆด้วยนะครับ การตกแต่งภายในของเจ้า Xpander Cross ตัวนี้ก็ยังคง เอกลักษณ์ของเขาอยู่เหมือนเดิมนะครับ ด้านข้างบุ Soft Touch ด้านภายในที่บุหนังเข้ามารอบคันด้วยยังสีที่เป็นสีกรม navy เหมือนเดิมนะครับ พร้อมกับลายนะครับ ด้านตรงนี้ที่จะออกเหมือนคล้ายๆ Kevlar ให้ความสปอร์ตของรถได้เหมือนเดิมนะครับผมบวกก็ เพิ่มกับหัวเกียร์ที่มาออกแบบใหม่ขึ้นมาส่วนด้านข้างนะครับ ตรงมือจับต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นลาย Kevlar อยู่ เรามาดูด้านนอกกันบ้างนะครับ แต่หลายท่านอาจจะเห็นว่าโอ๊ยแม็กจะเป็นเหมือนลายเดิมหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่นะ อันนี้เขามีเพิ่มลูกเล่นขึ้นมาด้วยสำหรับเจ้าตัวไฮบริดขึ้นมาจะเห็นว่าเป็นลายนะครับเป็นสีดำแล้วมีลายลวดลายเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็พร้อมกับตัดขอบสีน้ำเงิน ให้ดูสมกับคำว่าเป็นรถไฟฟ้าขึ้นมาด้วยนะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีเห็นเอกลักษณ์เด่นชัดที่เขียนว่าไฮบริดพร้อมกับ อี วี เพราะว่าคันนี้สามารถใช้ เป็นวิ่งด้วยไฟฟ้าได้นั่นเองนะครับ มาแล้วนอกจากนั้นยังมีเพิ่มเติมของเรื่องระบบความปลอดภัยขึ้นมานะครับสำหรับด้านนี้ตัวนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นดิสเบรกนะครับคันนี้เป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วสำหรับเจ้าตัวไฮบริดนะครับผมเรียกว่า มาจัดกันแบบ เต็มๆสำหรับตัวออปชันที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับเจ้าตัวไฮบริดเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนนี้ราคารถเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับณตอนนี้นะครับราคาก่อนที่จะหมดมอเตอร์โชว์นะครับราคาคันนี้อยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน เป็นราคาช่วงเปิดตัวหลายๆท่านอ่ะเอ้าราคาเท่า รถน้ำมันแต่ก่อนเลยถูกต้องครับตัวนี้ราคารถน้ำมันจะถูก ลงไปก่อนแล้วก็มีตัวนี้ขึ้นมาเป็นโปรโมชั่นสำหรับการออกรถอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะครับผมโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับผมถ้าออกรถนะครับดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สี่สิบแปด งวดนะครับสำหรับตอนนี้นะครับส่วนอื่นๆก็จะมีเรื่องของแพ็กเกจนะครับดูแล ห้า ปีถึงใจนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเรียกว่าเปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆนะครับฟรีนะครับสำหรับตัวนี้งานมอเตอร์โชว์ที่ถึงนี้นะครับสำหรับ ท่านใดที่บอกว่ากลัวว่า ถ้ามาที่โชว์รูมแล้วจะไม่ได้โปรเดียวกับมอเตอร์โชว์ไหมบอกไว้เลยว่าณช่วงนี้เลยตั้งแต่วันนี้ครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เลยเนี่ยตอนนี้เริ่มแล้ว โปรโมชั่นมอเตอร์โชว์นะครับเหมือนที่มอเตอร์โชว์เลยนะครับเพียงท่านเข้ามาที่โชว์รูมนอกจากนั้นท่านยังมีโอกาสที่จะเรียกว่า ออกไป test drive ได้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไม่จะพา test drive เลยเราไม่จำเป็นต้องไปต่อคิวยาวๆที่มอเตอร์โชว์นะครับไม่ต้องรถไปฝ่ารถติดเข้าไปไม่ต้องฝ่าคนแน่นๆเข้าไปเพื่อไปดูรถมาที่โชว์รูมเดี๋ยวเมฆพา ท่านดูแลรถเองว่าไม่ว่ารถจะเป็นยังไงดีข้อดีข้อเสียยังไงเดี๋ยวเมฆจะบอกแต่ท่านตรงๆอยู่แล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวเมฆจะพามาดูแล้วกันว่าที่มิตซูพระนครสายไหมเนี่ยของเรามีรถเรียกว่านอกจากจะเป็น Xpander Cross ที่เราดูในคลิปไปแล้วเรายังมี Xpander จี ที ที่เป็น ไฮบริดด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวนี้ เจ้าตัว Xpander Cross จะมีทั้งหมดอยู่ ห้า สีก็คือสีดำ สีเทาดำนะครับ สีบรอนซ์เงิน สีขาวมุก แล้วก็สีเขียวเทานั่นเอง เจ้าขาวมุกกับสีเขียวเทาจะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทจากราคารถขึ้นไปนะครับผมที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นสีเทาดำนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สีเทาดำเราจะมีรถอยู่หลายคันอยู่เลยเหมือนกันนะครับ แล้วก็สีขาวก็จะเห็นจากต้นคลิปไปแล้วนะครับ จะมีสีขาวด้วย แล้วนอกจากนั้นก็จะมีสีเงิน แล้วก็เดี๋ยวพามาดู รถรุ่นอื่นๆด้วย นอกจากที่จะมี Xpander แล้วก็จะมีพวก Mirage นะครับผม Pajero Sport เหมือนกัน Pajero Sport ก็จะมีตัวใหม่ออกมาแล้วนะครับ เปลี่ยนเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วด้วยนะครับ เรียกว่าประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น นะครับ เป็นกระแสที่ดีมากเลยสำหรับยุคนี้ที่เรียกว่าราคาน้ำมันค่อนข้างขึ้นมาสูงแล้วเนาะ อ่า แล้วตอนนี้ก็จะมีเรื่องของตัวของ รถที่ตกแต่งแล้วรอพร้อมส่งอยู่นะครับ ก็รอพร้อมรอล้างส่งอะไรพวกนี้นะครับ ดูทางจากนี้ก็เป็นสีเทาดำนะครับ เป็นสีขาวนี่ก็ยังไม่ได้ล้างก็รอเดี๋ยวตกแต่งเสร็จเสร็จว่าพร้อมส่งเมื่อไหร่ก็เอาไปล้างส่งนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวสีเขียวเทานะครับ ตัวนี้เพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้ก็รอส่งมอบเหมือนกันนะครับ ก็ รอตกแต่งให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ล้างรถส่งมอบลูกค้านะครับผม แล้วก็อีกสีหนึ่งนะครับสำหรับ Xpander ก็คือสีดำนะครับ แต่ก่อน Xpander ตัว Cross เนี่ยจะไม่มีสีดำนะครับ อันนี้มาใหม่มีสีดำแล้วด้วยนะครับ แต่ส่วนเจ้า จี ที จี ที จะมีแค่อยู่แค่สี่สีนะครับโดยจะไม่มี สีเขียวเทานะครับยังไงบ้างครับสำหรับ Xpander ทั้งสองรุ่นแล้วก็ รถรุ่นอื่นๆนะครับผมยังไงก็ย้ำนะครับผมว่าสำหรับ งานมอเตอร์โชว์นะครับท่านไม่จำเป็นต้องฝ่า รถติดฝ่าผู้คนเข้าไปแน่นๆมาที่โชว์รูมมิตซูพระนครสายไหมถามหาเมฆได้เลย หรือว่าแอดไลน์จากเบอร์ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับ แอดไลน์เข้ามาทักเมฆมาเลยได้ครับ ว่าสนใจ รุ่นไหนรุ่นอะไรยังไงดูโปรโมชั่นมาเป็นยังไงบ้าง อะไรพวกนี้สนใจติดต่อเมฆเข้ามาได้ โอเคไงวันนี้เมฆก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a.